อาโปจเทวาจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตาธาขมูวาลาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสัสาสหเมตตากรลุนาการิกากายิกาอ,กา,อาคูเทวายะสันสีโน ทะเสเตท,ทะสะทากายาสะเพนานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสินโนโมทรมนาอภิกามุงภิกุนังสมินตังวลังเวนเวนทูจะเทวาสะหะลีจะอาสมาจะทูเวยะมาจันทิสุปนิสาเทวาจันทมาคู ปุรักขีตาสุริยาสูปันิสาเทวาสุริยามาคูปุรักขีตานัาขีตานิปุริขิตาวาอาหูมันทะวะลาหากาวาสุนังวาสะโวเศโทสะโกกะปาคะ ปุรินทะโททะเสเต,เตทะสัทธากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุดชุดิมันโตว,วันนวันโตยาสัสิโนโมธรมนาอภิกามุงพิคุณงสมินตังวลังอาทาคูสหภูเทวาชละมะคิสิคาลิวะอะลิทะกาจะโลชา จะุมมาปุมภานิภาสิโนวัลุนาสหธรรมมาจะอาจุตาจะอเนชะก,กาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะสเสเตทะสะทากายา เพนานตะวันนิโนอิทิมันโตจุดติมันโตวันนาวันโตยะสันโนโมธรรมนาอภิกามุงพิกุนังสมินตังวลังสมานามหาสัามามนุสามานุสุตมาคิดทาปะทูสิกาอาภูอาภูมาโนปะทูสิกาอะ ทาโคยะละโนะยะหะละโยเทวาเยจโลหิตะวาสิโนปาะคามหาปาะคาอาคูเทวายาสสิโนทาเสเตท่าสัทธากายาสเพนานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตญาส,สิโนโมธมนา อาภีกามุงพีคุณังสมินตังวลังสุกากะลุมหาอะลุนาอะคูเวขนะสาสหาโอทาปะขะยะหาปามูขาอาคูเทวาวะจักคนาสะทามตาหาละขะชา ิสกาจะยะสสิโนธานายังอะคาปะชุนโนโยจิสาอภิวัตสติทาเสเตท่าสัทธากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสัิโนโมธามนาหาภิกามูพิคุณังสมีนตังวลังเขมิยา ตุสิตายามาคัตถากาะจะตาะสัสิโนสัมพิตากาละมะเสถาโสตินามาจะอาสวานิมาณละติโนอาคูอัฐาคูปะน,ะนิมิตาทะเสตเะสัตถากายาสัพ เนานัตวันนิโนอิทิมันโตว,นนวันนาวันโตยัสัสิโนโมธมนาอภิกรรม,มูงพี่คุูพีคนางสมินตังวังสัตเทเตเท,ทวนิกายาสัพเพนาตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเยทะ สทิสายสหปะวุทชาติม,มัคีลังโอขะตินนะมะนาสะวังทักเคมโมขะตะลังนาคังดันทังวะส,สิตาติตังสุภะละหะมาปะละมะโตจะ ปุตาอิจิมันโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมินติงวังสหัาสะพระหะมะโลกานังมหาพระหะมาพิติทะจะทะติ อุปป,ปันโนจุติมันโตพิสะามาก迦าโยยสัสสินุสิโสทัเศทษอิสราอาคูปเจก,กะวะสวนันนิโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโตเตจสัสเพออิ กันเตชินเทเทเวสหภะละหะมะเกมาละสีนาอะภิตามิปัจจกันนะหะัสะมันทิยังเอทะขะนะหะทะพันทะทะลาเคนะพันธะมะถุโว สัมันตาปาริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัทะมหาเสโนโกันนะหเะสนนางอะเปสะยิปานินาปะละมหจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปานุสโกเม โธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสะยังวเสตันจะพัภังอภิยายังวะวิขิตวานานะจังคุมาตโตอามัน สัทาสาวเกเสาสนีละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขะโวเตจะอาปะปะมะกะลุงสุตวาพุทธะสะสาสาสันังวีตะลาเคหิปักกามุง เนสังโลมะปิอชะยุงสัพเพวิติตะสังคามาพยาติตายะสัชชิโนโมทันติสหพูเตหิสาสะกาเตชะเนสุตาติเอวมีสุตังเอกังสหยังภะควา พาลานสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิขาทาเยตะตะละโผขพคขาวาปะจะวะคิเยพิขุอมันเตสิเททะวะเมพิขเวอันตาปะพะชิเตน,นะนะเสวิ ตภาโยจายังกามสุกามะสุขันลิกานุโยโคหิโนธรรมคัมโมปะโปกุชะโปโุชะนิโกอะนะลิโยอะนะทะสันหิโตโยจายังอัต ตะกิละมะธานุโยโคทุกโคอะนะดิโยอะนัตสันหิตโตเอเตเตภิกขเวอุโพอันเตอ,อนุปะคัมมะมัชฌิมาปติป,าปทาปทาคาเตนะอภิสัมพุทธาจัก ก,กะละนียานะกะละนีอุป,ปสัมมยะอภิยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวิตติกะตามาสะโสพิกเวมัจิมาปฏิปทา ตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากขุการณีญาณการณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอะยะมีวะอริโยอะทางขิโกมะโค เสยยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคสะพิขเวมะชิมาปฏิปทา ปาทาคาเตนะอภพิสัมพุทธาจะขุกะรนียาณนะกะรนีอุปสมายะอภพิยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโหปนะพิกเวทุกขังอน,นิละสัจจัง ชาติปิทุกขาตาลาปิทุกขามนานะนตปินัมปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนะนัสุปายาสาปิทุกขาอปะเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิ ปิปะโยโโคทุกโขยัมปิชังนละพาติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปะจุปาทานขันธาทุกขาอิทงังโขปะนะภิกขเวทุกขะสะมุทายโย อริยสัจกันยายังตันตัดตัดนะหาตันนะหา,นนะหาโปโนพวิกานัตธิลาขะสาหะขะตาตตะละตตะลาพินันทินีเศยทีทัง กามะตันหาภะขพะภะพะวะตันหาวิพะวะตันหาอิทังโขปะนาจาโขปะติปะตินิขะโขมุติอะนาละโยอิทังโขปะนะพิฆเวทุขะนิโรธยาคามิ นีปฏิปทาอาริยสัจังอระเมวะอริโยอัทถังอัทถังขิโกมาโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมกัมโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาญาโม,ม,มสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทั้งทุกขังอริยสัจจันติเมเพิกขเวปุเพอ,อนะมุสุเตสุธรรมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิฮาโลโกอุทปาธิตังโข วนิทังทุกขังอริยาสัจจังปาลิปาลิเยยันติเมพิกเวบุพเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจังขอุงอุทปาติยาณังอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอารโลโกอุทปาธิตังโข ปณิทางทุกขังอันลิยะสัจังปลิยาตันติเมพิกเวปุเพอน,นุสุเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคอุทปาอีทังทุกขะสามุทะโย อริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจังคงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโงปณิตังทุกขังสม,มุทะโยอริยสัจจังปหาแต่พันติเมพิกขเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรม สุจังคงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปณีทางทุกขสมัมมุทโยอริยสัจจังปณีนันติเมพิกเวบุเพออนะนุส สุเตสุธรรมเมสุจังคงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาธิตักอุทปาธิอิทางทุกขะนิโรธโทรอริยสัจจันติเมพิกเวบุเภอนุสุเตสุธรรมเมสุ จังขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขบนณิตังทุกขะนิโรโคอริยสัจจันสัจจิกตาตัพันติเมพิกเวบุพเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาติตังโขทุกขะนิโร โคโลโทรอริยสัจจันสัจฉิตันติเมพิกเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจังคองอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาตติกอิกทังทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนะนุสุ เตสุธรรมเมสุจังคงอุทปาธิญานังอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปณีทางทุกขะนิโระคามินีปฏิทาอริยาสาจรรัจจานพาเวตันพันติเมพิกเวบุเพอนะนสุเตสุธรรมเมสุจังคุง อุทปาจิยานังอุทปาธิป,ปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปณิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิ Israelis. ปทาอริยะสัจจันภาวิตันติเมพิกขเวบุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจังขงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาธิ อุตปาทิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุตะตูสุอาลิยสัจเจสุเอวันติปะลิวัดตังทิวาทากาลังยะธาภูตังยะทะยะยาน นาะทัศนังนาะสุวิสุทังอะโหสิเนวตาวาหังภิกเขเวสะเทวเกโลเกสมาลเกสะพระลหะมเกสะสมะนาพระละหะมะนิยาปชายะสะเทวะมะนุษายะ อนุตตลังสัมมาสัมโพธิทิงอภิสัมภุโทปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมพิกขเวอิเมสุจตูสุอลิยสัจเจสุเอวันติปลิวันตังพิวาทสากาลัง ยาถาภูตังยาถาตัดทัดสนังสุวิสุทังอะโหสิอะทาหันภิกขเวสเทวะเกโลกเกสะมาละเกสัพพะรหะมะเกสะสมาะภะลาหมาะ,ะมะน,ามนิยาปะชายะสะ เทวะมนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทธ,ธาปัจจัญญาสิงยานันจะปะนะเมทัสสังอุทปาจิปะกุปาเมวิมุติอะนะมันติมาชาตินติธานิ บุณะพะโวติอิทามะโบจะพัะขวาอิตะมะนาปัจจะวะขียาภีคุพขะโตภาสิตังอภินันทุงอิมะสะมะจะปะนาเวยา กะละนัสะมิงไพนะมานีอายะสะมะโตโกนทันไทยยัตสะวิละชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุทปาติ ย่งกิมเจกิมเจมเจ,จะสุกับมุมทะยะธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมมันติปะวัติเตจะพระขวะโตรธรรมะจังเกกุมมาเทวาสัทธมุนุสาเวสูงเอกเอตัม พระขาวตาภาละนะสิยังอิสิปะตะเนมิขตาเยะอนุตลังธรรมะจักกังปวัตติตังอะอะปะติวติยังสะนะเนนะวาธิลาหะมะเนนะวาเทเวณวามาเนวนะ วาภะระหะมุนาวาเกนะเจวาโลกะสะมินติกุมมานังเทวานางังสัตทังสุตวาจาตุมหาลาชิกาเทวาสัทมนุสสาวเวสุงจาตุมหาลาชิกานังเทวานางสัตทังสุตวา ตาวติงสาเทวาสาทัทมนุสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสัทังสุตวายามาเทวาสาัทมนุสาเวสุงยามานาง,นาง,าทางาเทวานางสัทังสุตววตุสิตาเทวาสัทมนุสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัทังสุตวว นิมานะราติเทวาสัตมนุสสาเวสุนิมานะราตินังเทวานังสัตทังสุต,ตวาปารานิมิตะวะสะวันตีเทวาสมานุสสาเวสุปะนะนิมิตะวะสะ วันตินังเทวานังสัตทังสุตวะพัมพระรหะมากาจิกาเทวาสัตทังมนุษย์ซาเวสุเอตัมภะคะวตาภาลานสิยังอิสิปะตะเนมิะทาเยอนุตตลังธรรมจากการประวัติ ตังอัปะติวะติยังพระนะเนนะวาพระลาหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเยนะวาพัมพระละหะมุนาวาเทเกนะเจ เกนะจิวาโลกาสะมินติอิติหะเทเตนาะเนนาเตนามุหุเตนายาวะพระละหะมะโลกาสัโทอัปภคันคันจิอยะยจจะทะสะสะสหัสะสิ สีโลกะธาตุกัมมะปิกัมปะกัมปิสสะสัมปะเวทิอัปะมานามุมาโนโจะโอจาโลโอภาโสโลเกปาตุละหูสิอะติม ติงกัมเมวะเทวานังเทวานัคเทวานุภาณวังอัฏโวุภาคาวุทานังอุทานีสิอะยาสิวะตโะพโกนทีไทยโกนไทยโย อัญโยสิวะตะโพโกนไทยโยติอิติหัหงอะยะสะมะโตโกนไทยยัสสะอัตทาโกทะโยเตตะวะวะนามังอะโห ติิติปิโซโปะควาอรังสัมมาสมุทโววิชาจรรณาสมบันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตโตุริสธรรมมาซาลติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธปะคว,ว,วาติปวาขาโตปะควาตธโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปะจัตตังเวจิตตโพวิญูหิต ปฏิปนนปบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปนนปบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปนนปบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆญาติธรรมจัตตาลิปลุริสายุคานิอัตถปุริสบุคคาาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอวนาโยปา,าวนาโยทักขินาโยอัญชลีกันนิโยอนุตตลังปุญญเคต,ตังโลกัสสาติ